สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับพวกเรา Pai Thoe Aow Jing นะคะ ก็จะพาทุกคนมาทำ Workshop DIY Diffuser นะคะ ก้านไม้หอมนะคะ ที่ร้าน First Aid Kiss House of Scent นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตมากๆเลยนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถ DIY ได้เองหมดทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ปรุงกลิ่นนะคะ ซึ่งทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะมีพี่ๆเขาให้คำแนะนำอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เราไม่ต้องกังวลนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมีการเลือกขวดเนาะเลือกดอกไม้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเลือก fragrance oil นะคะ ก็จะมีทั้งหมดได้เลือกได้ทั้งหมด สาม กลิ่นนะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากขั้นตอนนี้เนี่ยที่แอบแบบเลือกยากสุดๆ เพราะว่าหอมทุกกลิ่นเลยนะคะ แล้วพอเลือก fragrance oil เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอา diffuser เนี่ยที่ทางร้านน่ะเขาเตรียมไว้ให้นะคะ ผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการผสมสีและที่เพื่อนๆคนไหนอยากให้แบบน้ำของตัว diffuser นะคะ มีสีสันสดใสเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเทลงขวดนะคะ แล้วก็ตกแต่งโบได้ตามใจชอบนะคะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยที่ทำเสร็จเนี่ยก็จะต้องปิดฝาขวดไว้เก็บไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อให้สาร diffuse เนี่ยมันทำงานนะ แล้วก็จะได้ก้านไม้หอมไปตั้งในห้องกันแล้ว
แล้วก็สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็เฮ้ยเราต้องมีกิจกรรมทำกับเพื่อนๆบ้างแล้วแหละ ก็สามารถไปสำรองที่นั่งกันก่อนได้ที่ ไลน์ at first aid kiss dot scent นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ ได้แก่สาขาสยามสแควร์วันชั้นสองนะคะ แล้วก็สาขาทองหล่อสุขุมวิท ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็สาขา The Mall Lifestore บางกะปินะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไปทำมาแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ